แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ผมเชื่อว่าทุกครั้งเมื่อได้ยินบทกลอนบทนี้ จะต้องนึกถึงจินตนิยายที่มีชื่อเสียง คือเรื่องพระอภัยมณี งานประพันธ์ของบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ที่ได้สร้างผลงานทางด้านภาษาไทยไว้มากมาย บุคคลท่านนั้นคือสุนทรภู่ครับ สุนทรภู่เป็นกวีที่มีชื่อเสียงของไทย ผลงานทางด้านการประพันธ์ของท่านในแต่ละเรื่อง มุ่งที่จะสะท้อน ภาพชีวิต ตลอดจนปรัชญาในการดำเนินชีวิตสอดแทรกอยู่ในงานประพันธ์ทำให้ผู้ที่ได้มีโอกาสอ่านผลงานของท่าน มีความรื่นรมในความไพเราะของการสรรคำและท่วงทีของการส่งสัมผัสอันเป็นเอกลักษณ์บทกลอนของท่านสุนทรภู่ อีกทั้งท่านยังได้ถ่ายทอดความคิดจินตนาการ สอดแทรกเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย จนเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเป็นอย่างดี ในความสามารถเชิงการประพันธ์มิใช่เพียงเฉพาะชาวไทยเท่านั้น แต่องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ ยังได้ยกย่องท่านในฐานะกวีผู้มีชื่อเสียงของโลกอีกด้วยครับ ทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย จัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงผลงานและเกียรติคุณของท่าน เพื่อสืบสานเจตนาปณิธาน ในเชิงการประพันธ์และการใช้ภาษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงได้จัดกิจกรรมสดุดีเกียรติคุณสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ณ หอประชุมเซนต์โจเซฟ ทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงสุนทรภู่กวีเอกของโลก และผลงานที่ท่านได้สร้างไว้ รวมทั้งเพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ เกิดการเรียนรู้จากสภาพจริง หลังจากที่ได้เรียนรู้จากหนังสือวรรณคดีในชั้นต่างๆมาแล้ว และเพื่อเป็นการสืบสานเจตนาปณิธาน ในเชิงการประพันธ์และการใช้ภาษาสืบไปครับ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับเกียรติจากภรดาอาจินเต่งตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย เป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัลให้แก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันการประกวดการจัดป้ายนิเทศ ชีวิตและผลงานของสุนทรภู่ ของนักเรียนทุกระดับชั้น การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ รัตนกวีศรีรัตนโกสินทร์ โดยกิจกรรมมีทั้งการสาธิตการแสดงและการประกวดต่างๆที่หลากหลาย เช่น การแสดงจินตลีลาประกอบเพลง การขับร้องเพลงคำมั่นสัญญา ซึ่งเนื้อร้องนำมาจากบทประพันธ์ของสุนทรภู่ การสาธิตการอ่านทำนองเสนาะ กลอนสุภาพ บทประพันธ์ของสุนทรภู่จากวรรณคดีเรื่อง พระอภัยมณี กลอนสุภาพ บทประพันธ์ของสุนทรภู่จากวรรณคดีเรื่อง นิราศภูเขาทอง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า และหก สาธิตการกล่าวสุนทรพจน์โดยนางสาวสิริมาศประทุม การสาธิตโต้วาทีหัวข้อ ผีเสื้อสมุทรสุดสดใสไฉไลกว่านางเงือก ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และการประกวดแฟนซีแสดงละครสั้นจากวรรณคดีของสุนทรภู่ เรื่องพระอภัยมณี ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า นอกจากนี้นักเรียนในโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านภาษาไทย ได้จัดตลาดนัดภาษา ซึ่งมีกิจกรรมหรรษาพาเพลินตามรอยสุนทรภู่บรมครูกวีกร ซึ่งมีด้วยกันเก้าฐานได้แก่ ฐานเซียมซีประดับกลอน ฐานเด็ดดอกฟ้า ฐานโอ้โหภาษา ฐานการ์ดเกม ฐานตอบคำถาม ฐานโครงงาน ฐานหมอภาษา และฐานสันทัดคำประพันธ์ ซึ่งในแต่ละฐานได้รับความสนใจจากนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก เพราะนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมครบทั้งเก้าฐาน จะได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมกิจกรรม สดุดีเกียรติคุณสุนทรภู่ด้วยครับ สุนทรภู่กวีศรีรัตนโกสินทร์มีชีวิตอยู่ในยุคสมัยที่ระบบความรู้ของสังคมกำลังถูกรบกวนจากความรู้ใหม่ที่หลั่งไหลมาจากภายนอก แม้จะไม่มากเท่าปัจจุบัน แต่ก็กระทบต่อฐานความรู้หรือวิธีคิด ซึ่งสะท้อนออกมาในงานของสุนทรภู่ด้วย จากการประพันธ์อันทรงคุณค่าต่างๆของท่าน เปรียบเป็นความรู้ใหม่โยงใยความรู้เก่า ในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงด้านความรู้ครับ กิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่จัดขึ้นในครั้งนี้ หากจะเปรียบกับผลงานทั้งชีวิตของท่านสุนทรภู่แล้ว ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ผมอยากให้กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการจุดประกายให้กับนักเรียนโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ได้เห็นคุณค่าของการศึกษา รู้จักโยงใยความรู้ใหม่เข้ากับความรู้เดิมที่มีอยู่ และสามารถปรับใช้ได้ในชีวิตอย่างมีคุณภาพครับ ถ่ายภาพ นายณที อารยวุฒิกุล นายวรวัฒน์ วาทกิจ และนายธรรมนูญ จิรโสติกุล นักเรียนถ่ายภาพ งานประชาสัมพันธ์ นายสุพนัส สุพยศอมร นักเรียนเสียงตามสาย งานประชาสัมพันธ์ รายงานครับ